ก็มาดิครับ
กติกานะครับ เป่าเป่าโป่งใส่นี่เพื่อยกแก้วอย่างนี้ไปใส่อันนู้นนะครับ แข่งกันหกใบเนี่ยสองฝั่งใครชนะก็ได้นี่ไปเลยอ่า
เฮ้ย
อ่ะเริ่มจากใครก่อน
คู่แรกก่อนเลย
คู่แรก
ไป
อันนี้เป็นคู่นะ
อ่ะ
ยังยัง
ของของเรารอบชิงชนะ
ยาไก่อย่าพึ่งดิยาไก่
เอ้ยไก่อย่าพึ่ง
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
ไป เอ้าเอ้าน้องไก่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 
ไก่ไปแล้วไก่ไปแล้ว
น้องไก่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 เฮ้ยเดี๋ยวแก้วนี่น้องไก่แก้วหลุดไปไหนวะน้องไก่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 น้องเฮ้ยน้องไก่ชนะว่ะน้องไก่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 เฮ้ย
ไก่ได้เนี่ย
เร็วอ่ะอากีเป็นไงอากีอากีอากีโป่งหลุดปากเดี๋ยวเฮ้ย
ทำไก่นั่นแหละ
อากีว่าจะขำอ่ะ
แก้วไม่ติดแล้วแต่ยกไปนู่นแล้ว
มองไปแก้วไป
ไก่ทำลายคู่ต่อสู้
ไปได้รางวัล
ไม่ใช่เหลือต้อง
อ่าตอนนี้น้องไก่มาเชียร์ใครก่อน
เชียร์ย่าอ่ะพี่โป๊กับ
ย่าสุดท้ายเลย
เออเออคู่ไฮไลท์
ไอ้เรื่องนั้นเปล่า
โอ้ยไม่ได้แต่งกับเขาเลย
เชียร์พี่เชียร์กันเลย เริ่มเลยนะนับเลยนะ
มีเหน็บเอว
เอายัง
เอาเลย
นับ
ห้ามอุดหูห้ามอุดหู
นับ
หนึ่งสองสามห้ามเอามือจับแก้วนะคะ จับโป่งได้อย่างเดียวพี่โป๊สู้สู้พี่โป๊สู้สู้เนี่ยให้โป๊ชนะว่ะโป๊โป๊โป๊มีพี่โป๊อย่านะดูแล้วว่ามินแพ้บอกแล้วมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
เฮ้ยทำไมเร็วจังผมไม่ได้โกงเปล่า
ไม่ได้โกง
<laughs>
พี่โป๊นี่รอบตัดสินนะคะว่า
คู่ไฮไลท์เลยนะครับ
คู่เอกอันนี้คู่เอก
คู่เอกคู่เอก
ระวังฟันปลอมหลุดนะ
เดี๋ยวใส่วัน
น้องไก่มาเชียร์
เอ้านะหนึ่งสองประจำที่
ก่อนที่
นี่นี่ไม่นั่ง
วางก่อนที่เว้ย
ยัง
อ่ะต้อง warm ไหมต้อง warm ก่อนไหม
ไม่ต้อง warm
อ่ะหนึ่ง
สองสามคุณย่าสู้สู้คุณย่าสู้สู้คุณย่า
ไก่ไก่ไก่สู้สู้ไก่สู้สู้ไก่สู้สู้ระวังฟันปลอมระวังฟันปลอมหลุดนะครับระวังนะครับ เอ้าเอ้าเหลือเท่ากันครับตัวนี้คู่เอก
เร็วดิยังไงกรรมการจับไปย่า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 มั่งจับมั่งมือจับย่าย่าย่า
ไก่ยาไก่ยาไก่
คุณย่าชนะ
มันจะหลุดออก
ใครชนะบ้างอะ
อะไรอะฝั่งแถบนี้ชนะทุกคนเลย
เออแล้วเราไปเชียร์ฝั่งไหนวะเนี่ยงงฝั่งนี้แพ้หมดเลยค่ะ ไกด์เก่งมากอ่ะ
ไกด์ใครได้รับไป
ทำไม่ทำทำ